ใครหมาหายเชิญทางนี้ครับหรือว่าใครเลี้ยงหมาเชิญทางนี้ครับมาจดพระคาถาไว้ก่อนพระคาถาเรียกหมาหายนะพระคาถาบทนี้นะจริงๆแล้วเวลาที่เราจะใช้เนี่ยสมมุติว่าหมาเราหายไปนะ หาไม่เจอ ต้องท่องคาถาให้ขึ้นใจก่อนหลักการสำคัญท่องคาถาให้ขึ้นใจจำได้โดยที่ไม่ต้องเปิดอ่าน เสร็จปุ๊บท่องพระคาถาเลยจะท่องนะโมสามจบก่อนก็ได้หรือไม่ท่องก็ได้ นะ แต่หลักใหญ่ใจความถ้าเราท่องนะโมสามจบก็คือเราต้องนึกเห็นพระพุทธรูปหรือว่ามองหน้าพระพุทธรูปให้ให้นึกเห็นในใจ เราอาศัยพลังของพุทธานุภาพอาศัยบารมีพระพุทธเจ้าเป็นตัวช่วยอีกแรงหนึ่งแต่ถ้าเราไม่ได้เราไม่ได้ไม่ได้ท่องนะโมก่อน เวลาเราสวดพระคาถาก็ให้เรานึกถึงหมาของเราหรือเอามือเอารูปหมาของเราเนี่ยมาเปิดไว้เพื่อให้เราจำหน้าเขาได้นะครับจำได้แบบนึกเห็นในใจเรานะหรือถ้าเกิดเราไม่นึกเห็นก็คือมองมองรูปในมือถือ แล้วสวดพระคาถาท่องว่า อิมา อากิ สุนัขขัตตัง อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ เอหิพามา ย้ำอีกครั้งหนึ่งพระคาถาท่องว่า อิมา อากิ สุนัขขัตตัง อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ เอหิพามา ถ้าฟังไม่ทันเปิดฟังหลายๆรอบนะครับหรือใครจะสะดวกพิมพ์ใต้คอมเมนต์เป็นวิทยาทานอันนั้นตามสะดวกทีนี้วิธีการ เวลาที่เราท่องเรานึกถึงนึกถึงแบบนี้ แล้วหายใจออก เขาเรียกแผ่ออกไปเนาะแผ่ออกไปกระแสจิตของเรามีอานุภาพมากนะครับ สัตว์เนี่ยบางทีก็จะรับรู้ก็จะอาจจะ กลับมาได้ถูกนะครับต่อมา เอ่อ ถ้าเรา จะให้ดีขึ้นอีกอธิษฐานบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางขอให้เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยช่วยพาน้องหมาของเรากลับบ้านสมมติหมาเราชื่อมาเฟียอะไรก็ว่าไปแต่ว่าตอนที่เราสวดคาถาเสร็จเนี่ยอย่าลืมต้องอธิษฐานด้วยนะอ่ามาเฟียลูกไปหลงไปทางไหนขอให้ลูกกลับมาบ้านนะขอให้ลูกกลับมาถูกนะถ้าลูกกลับไม่ถูกให้ลูกถามทางหมาจรจัดนะให้เขาพากลับมาอย่างนี้นะทีนี้เวลาที่เราไปเจอหมาแมวจรจัดเนี่ย ถ้าเราไม่ซีเรียสเราก็ไปอธิษฐานไปไปไม่ได้อธิษฐานเขาเรียกว่าไปบอกไปบอกกับหมาแมวจรจัดว่าเออเนี่ย ช่วยพาหมา ของเราเนี่ยชื่อมาเฟียเนี่ยหลงทางไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนเนี่ยช่วยพากลับมาหน่อย ถ้าแบบไม่ไม่กลัวคนหาว่าบ้าอีกเอามือถือเนี่ยที่บันทึกที่มีรูปหมาของเราเนี่ย ก็ให้หมามันดูให้แมวมันดูแล้วพูดรู้อ่ะคือหมากับแมวเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่มันสัตว์ทั้งปวงเนี่ยคือบาง ฟังภาษาคนรู้เรื่องต้องพูดแบบนี้นะ พอทำแบบนี้ปุ๊บ แล้วในระหว่างเนี้ยในระหว่างเนี้ยให้เราอะทำบุญเกี่ยวกับพวก หมาจรจัดสัตว์อนาถา ทำบุญนะโอนเงินไปก็ได้ทำบุญกองทุนสัตว์อนาถา แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขอบุญนี้จงสำเร็จแก่หมาของเราที่หายไปหากหมาของเราป่วยก็ขอให้หายป่วยให้กลับมาบ้าน นะขอบุญนี้จงชักพานำพาให้หมาเรากลับมา หลักใหญ่การใช้พระคาถาเนี่ยก็คือจำคาถาให้ขึ้นใจสองก็คือนึกภาพหมาของเราให้ชัดเจน สองอันนี้นะครับในหลักวิชาเรียกว่าทรงฌาน ทรงฌานจะมีอานุภาพมีพลังจิตอย่างรุนแรงนะครับแล้วบวกกับความรักที่เรามีความคิดถึงที่เรามีถ้าเขายังมีชีวิตอยู่หรือเขาไม่ได้ถูกเจ้าของถูกคนจับไปเลี้ยงแล้วหรือว่าถูกเจ้าของใหม่เอาไปเลี้ยงเขาจะต้องดิ้นรนกลับมาหาเรานะอาจารย์ก็เป็นคนหนึ่งที่เลี้ยงหมาเขาจะรู้ว่าโอ้เรารักลูกรักหมาเหมือนลูกรักแมวเหมือนลูกเมื่อวานนี้อาจารย์ได้ทำคลิปเรื่องของคาถาแมวหายเนาะก็ไปจดไว้ใครที่เลี้ยงทั้งหมาทั้งทั้งแมวก็ไปจดไว้ส่วนสัตว์อื่นๆ ใครเลี้ยงสัตว์อื่นๆแล้วมันหายนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาทำคลิปกันละกันเพราะว่าไม่รู้ว่ามีตัวอะไรบ้างนะแต่ว่าอันนี้คือในหลักวิชาส่วนใหญ่ก็คือสัตว์สองอย่างเนี้ยหมากับแมวมันเป็นสิ่งที่มนุษย์เราคุ้นเคย ส่วนว่าใครที่ผ่านมาแล้วเกิดมีอคติโอ้อาจารย์ไร้สาระหรือไม่ชอบอันนั้นก็ผ่านไปเพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้มีความทุกข์เหมือนกับเจ้าของหมาเจ้าของแมวเจ้าของหมาเจ้าของแมวเนี่ยผมเชื่อว่าเวลาที่หมาแมว ที่เรารักเหมือนลูกหายเราร้อนใจ เราร้อนใจเราทำทุกทุกวิถีทางแจกมูลนิธิติดป้ายติดโปสการ์ดติดอะไรบอกกล่าวหมดอะนะ อันนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ในหลักวิชาความเชื่อนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้คุณได้หมาคืนขอให้หมาคุณกลับมาอยู่กับคุณนะอาจารย์อวยพรนะแต่ถ้าคุณอยากดูดวงอยากสักยันต์อยากปรึกษาเรื่องฮวงจุ้ย หรืออยากปรึกษากัน ในเรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่เรื่องหมาแมวหายเนี่ยไอหมาแมวหายก็ไม่ต้องคาถาตามที่อาจารย์บอกไม่ได้เสียอะไรทำตามที่อาจารย์บอกถ้าจะปรึกษากันศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า นะปรึกษากันนะฟังไม่ทันฟังหลายๆรอบถ้าแชร์ได้ก็ฝากแชร์ด้วยอวยพรนะขอให้คุณสำเร็จสวัสดีครับ